ผมจะพาไปดู SUV รถดีรถหรูที่น่าใช้ คันนี้เจ้าของเก่าเช็คหรือว่าปรับเปลี่ยนสภาพดูแลเป็นอย่างดี และที่สำคัญคันนี้ ยังไม่ได้เก็บงาน แต่ว่าจะพาไปดูก่อนว่าเขามีดีเขามีความสวยยังไง เดี๋ยวเพื่อนๆตามผมมา สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดียามบ่ายนะครับในวันที่ 20 นะครับพฤศจิกายนใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะครับกับอากาศที่เย็นสบายๆที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมจะพาไปดูรถดีรถหรูหราที่น่าใช้นะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้เก็บงานเลยแต่อยากพาเพื่อนๆไปดูว่าคันนี้มีดีมีความสดอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับคันนี้เลยนะสีขาว White Pearl คันนี้นะครับ Toyota LANDCRUISER VX100 นะฮะหรือว่า CYGNUS นะครับคันนี้ต้องบอกว่าสวยสดจริงๆนะอย่างแรกเลยที่สวยคือสีฮะสีขาวส่วนใหญ่เราจะเจอรุ่นนี้เป็นสีทองนะครับสีทองสีดำนะแต่คันนี้สีขาวสีขาวก็มีเยอะแต่คันนี้ต้องบอกว่าสภาพสีเขาสวยมากและที่สำคัญนะครับคันนี้เจ้าของเก่าเหมือนที่เกริ่นนำไปแล้วว่ามีบิลเช็คเปลี่ยนทุกอย่างเลย เป็นรถผู้ใหญ่ท่านให้ผมมานะครับรถเฮียสมานคันนี้ท่านรักษาดีมากนะครับเป็นคันที่2แล้วที่ท่านกรุณาให้ รถผมมา ส่งต่อมาดูแลเพื่อจะส่งต่อให้เพื่อนๆนะครับคันก่อนเป็น Hummer H3 นะครับที่เพิ่งได้มาแล้วก็เพิ่งปล่อยไปนะครับท่านเป็นคนที่ดูแลรถรักษารถดีมากต้องบอกงี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบิลว่าเปลี่ยนอะไรมาบ้างอย่างแรกที่พาดูอย่างยางนะฮะ ยางตัวนี้นะครับเป็น Monster นะครับ Monster Tire ถามว่ายางสู้ BF ได้ไหมสู้ไม่ได้ครับแต่ว่าด้วยดอกยางด้วยลายต่างๆด้วยความนิ่มของยางผมถือว่ายางยังนิ่มยางยังใช้ได้ดีอยู่เลยนะครับ สำหรับยางตัว Monster นะครับแล้วก็ยาง 275 55 ขอบ 20 นะครับยางก็ถือว่าใส่แม็กได้สวยได้ลงตัวนะครับเฮียสมานบอกว่าแม็กชุดนี้ซื้อมาหลายตังค์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแม็กของ VX 200นะครับ VX 200 ตัวปี 080910 นี่ใช้แม็กลายนี้เลยขอบ 20 นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคันนี้จุดแรกเลยเขาได้แม็กที่สวยหรูหราแล้วก็ลงตัวมากๆเพราะเป็นตรงรุ่นแต่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ อีกจุดเด่นจุดหนึ่งสำหรับคันนี้คือเลขไมล์ครับเลขไมล์คันนี้เลขไมล์ถือว่า เลขไมล์น้อยนะครับ เขาใส่ push start มาด้วยนะครับ push start นะฮะเห็นไหมฮะรุ่นนี้ปกติไม่มี push start นะครับแต่คันนี้ใส่ push start มานะฮะกุญแจนะฮะ เหมือน Fortuner เลยนะครับนะฮะดู Fortuner ยังไงอย่างนั้นเลยเฮียสมานเป็นคนที่รักรถแล้วก็ดูแลรถอย่างดีนะฮะแล้วก็ท่านให้ผมมาว่าอยากให้ น้องนายเอาไปขายเอาไปทำกำไรนะครับรถมีคนอื่นซื้อแพงกว่าผมนะสำหรับรถคันนี้แต่ท่านอยากให้ผมมานะครับเป็นความกรุณาของผู้ใหญ่นะครับคันนี้เลขไมล์เหมือนที่ผมบอกนะจุดขายแรกเลยคือจุดขายยางนอกจากยางคือเลขไมล์ไมล์อยู่ที่ 3,704 กิโลเมตร รุ่นนี้ได้ไมล์ขนาดนี้ถือว่าได้ไมล์น้อยนะครับ เพราะบางคันไมล์ 4-5 แสนก็มี และเครื่องรุ่นนี้ต้องบอกว่าใช้ทนมากๆ ใช้เป็นล้านกิโลนะครับ ไม่ได้โอเวอร์ฮอนเครื่อง ไม่ได้เปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแหวน เพราะฉะนั้นเองต้องบอกว่ารถรุ่นนี้ ใช้งานได้ สมบุกสมบันมากนะครับ ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ตรงกลางจะมีตู้เย็นนะครับ มีกล่องเก็บความเย็นนะฮะก็เป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับของ VX100 หรือว่า CYGNUS นะครับ ทีวีนะฮะกล้องถอยนะครับ มีจอของJVC นะครับ มีกล้องถอยมีอะไรครบหมดนะครับ นี่คือ สภาพภายในนะครับ ทุกอย่างยังสมบูรณ์ใช้งานได้เป็นอย่างดี พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเปลี่ยนพวงมาลัยใหม่มานะฮะเป็นพวงมาลัย ปรับมัลติฟังก์ชันได้ด้วยนะครับ ต่อเครื่องเสียงได้ด้วยนะครับนะฮะ ต่อเป็น เห็นไหมเลื่อนได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะฮะคันนี้ตกแต่งมาเรียบร้อยนะครับ พวงมาลัย เปลี่ยนเป็นของ Camry นะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตำหนิด้วยว่าตำหนิมีตรงไหนบ้างนะฮะนอกเหนือจาก เราดูแล้วว่ามีอะไรดีบ้างจะพาไปดูตำหนิด้วยนะครับ ว่าตำหนิมีตรงไหนนะเดี๋ยวพาไปดูรถก่อนเสียงเครื่องนิ่งเงียบนะครับ เบาะนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มีพรมนะครับ พรมติดรถมีมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้ เดี๋ยวน้องออยมาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็น Land Cruiser CYGNUS นะครับ V8 เครื่องยนต์ 2UZ นะครับ เครื่องเสียงก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะ ใส่ซับวูฟเฟอร์เบาะแถวที่ 3 ก็มีครบ นี่คือรายละเอียดห้องโดยสาร สังเกตดูง่ายๆนะครับ รุ่นนี้ถ้าคันไหนที่ใช้งานเยอะ ถ้าคันไหนโทรมดูแผงแอร์นะครับ ไม่ใช่ช่องแอร์นะครับ ไม่ใช่แผงแอร์ ช่องแอร์แถวที่ 3 มันจะสกปรกแล้วมันจะหักนะครับ มันจะไม่เหลือแล้วแล้วอะไหล่พวกนี้ค่อนข้างจะหายากพอสมควรนะครับ ต้องสั่งศูนย์นะพูดง่ายๆแต่คันนี้สภาพผ้าหลังคาข้างหลังห้องโดยสารเนี่ยสวยงามมาก รถไม่มีอุบัติเหตุ 100% สำหรับคันนี้นะครับ เก็บขูดขีดเล็กน้อยๆอาจจะมีบ้างนะครับ ภายในนะห้องโดยสารถือว่าเรียบร้อยมาดูห้องเครื่องดีกว่า เดี๋ยวพามาดูเครื่องกันนิดหนึ่งนะครับ เครื่องยนต์ถือว่าเงียบนะครับ นิ่งเงียบเลยทีเดียวนะครับ เครื่องยนต์ 2UZ นะครับ รหัส 2UZ เครื่องยนต์ V8 นะครับ โอเค 4,700 cc นะครับ 2UZ FE นะครับ 235 แรงม้า แรงบิดที่ 420 นิวตันเมตร ที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว 420 ที่ 3,600 รอบต่อนาที 235 แรงม้านะครับ ก็ต้องบอกว่า แรงขับสนุกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากจะแจ้งให้ทราบคือคันนี้ติดแก๊สหัวฉีดมานะครับเครื่องยนต์ V8 นะครับปกติรุ่นนี้ก็จะบริโภคน้ำมันอยู่ประมาณ6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถ้าติดแก๊สเข้าไปนะครับก็จะ save ลงไปอีกประมาณ เท่าตัวพูดง่ายๆนะครับถ้า6 กิโลเมตร6 4 24 ก็กิโลละ3 บาทกว่าๆนะครับ6 38นะครับกิโล3 บาทกว่าๆติดแก๊สไปแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่อ่ะบาท50ก็ถือว่า save ประหยัดไปทีเดียวนะมาก มากไปครึ่งหนึ่งนะฮะสำหรับถ้าเป็นติดแก๊สมาแล้วนะครับ โอเค ดับเครื่องนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ คันนี้นะครับเจ้าของเก่าเก็บบิลมาเป็นปึกอย่างนี้บอกว่าคุณมงคลนะ เฮียจะให้รายการเช็คไปหมดเลยเพื่อจะให้คนที่ซื้อต่อรู้ว่าคันนี้เช็คอะไรมาบ้างนะครับประวัติเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปดูรายการเลยนะครับท่านเปลี่ยนหมดเลยนะครับแม้แต่ จะขายรถอย่างปี 63เนี่ยลูกปืนล้อนะครับ หน้าตัวในอันละ 1,600 นะครับสองข้างก็ 3,200 ลูกปืนล้อหน้าตัวนอกนะฮะละ 1,400 นะครับ 2,800 นะครับจาระบี700 บาทค่าแรง 1,200 นะ 7,900 บาทนะครับนี่เดือน 4 เพิ่งเปลี่ยนมานะครับเดือน 5 นะครับเห็นไหมโช้คอัพแท้นะครับ 6,800 บาทนะครับ2อันก็ 13,600 โช้คอัพหลังแท้ก็เปลี่ยนมาน้ำมันไฮดรอลิกกระป๋อง 1,350 บาทนะครับน็อตล้อก็ยังเปลี่ยนนะแล้ว180 บาทนะครับทิ้งไปมันเปิดเฉยๆท่านก็เปลี่ยนมานะครับ อีกตัวหนึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญนะฮะเนี่ยตุ้มเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ2ลูกนะครับรวมค่าแรงลูกละ 13,000 บาท2ลูกก็ 26,000 นะครับน้ำมัน AHC ก็คือกระป๋องละ 1,200 บาทนะครับเห็นไหมเลขไมล์อยู่ที่ 246,000 ตอนนี้ไมล์มัน 250,000 พูดง่ายๆว่าเปลี่ยนมาประมาณ 10,000 กิโลเองท่านเพิ่งเปลี่ยนตุ้มมานะครับคู่หนึ่งแต่ก่อนหน้านี้ผมเองเปลี่ยนตุ้มมาในปี 55 นะครับเพราะฉะนั้นรถที่ท่านใช้ยาวใช้นานแน่นอนไดโอดไดชาร์จนะครับ 1,000 บาทค่าไดชาร์จ 1,400 บาทถ่านแท้ 200 บาทค่าล้างเช็ค 1,000 บาทนี่คือคนที่ซ่อมรถเป็นนะครับจะไม่เปลี่ยนไดชาร์จทั้งลูกจะเปลี่ยนทั้งอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้นะครับเพราะฉะนั้นเองต้องบอกว่าท่านมีข้อมูลในเรื่องการซ่อมรถนะครับสำหรับ Land Cruiser UZJ 100 CYGNUS ตัวนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับน้ำมันเครื่องนะครับท่านเก็บข้อมูลได้หมดเลย Mobil 1นะครับแกลลอนละ 2,080 บาท 2 กระป๋องก็ 4,160 บาทน้ำมันเกียร์ออโต้ ติดตั้งระบบจ่ายแก๊ส 65,000 นี่ค่าติดแก๊ส 65,000 บาทนะครับทำที 130,000 เลยนะคันนี้ฟรีปั๊มหม้อน้ำ 8,500 บาทนะครับ อะไรอีกอะ มีค่าใช้จ่ายอะไรเปลี่ยนฮะอะไรไม่เรียบร้อยท่านเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะ ฟรีปั๊มหม้อน้ำ 8,500 นะครับเพราะรถคันนี้ถึงบอกว่าซื้อไปเนี่ยไม่ต้องเผื่อค่าซ่อมไม่ต้องทำนี่ไง4ลูกตุ้มไฮดรอลิก 12,500 บาท4อัน 50,000 บาทวันที่31เดือน7ปี55 8 ปีที่แล้วท่านเปลี่ยนตุ้มมาแล้ว4อันนะครับ รถคันนี้จอดซะมากกว่าใช้นะครับไอ้นี่อะไรเนี่ย push start นะครับที่เห็นกุญแจว่าเมื่อกี้กุญแจทำไมเป็น push start นะครับ1ชุด 14,900 บาทนะครับนี่คือของแต่งนะครับที่ท่านแต่งเข้าไปนะครับอะไรเนี่ยลูกหมากปีกนกบนอะไรปีกนกล่างพูดง่ายๆว่าอะไรไม่ดีเปลี่ยนให้หมดนะครับ นี่คือรายการที่เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นเองรถคันนี้ซื้อไปเพื่อบอกว่าเป็นได้รถที่สภาพที่สมบูรณ์มาก อะไรใน 15,000 บิลนี้น่าจะเดี๋ยวนะขอดูกันนิดนึง 15,000 นี้บิลนี้เท่าไหร่ 68,000 โอ้โหเยอะมากไอ้นี้ชุดเดียวนะครับถามว่าทำไมถึงเยอะนะฮะหลายท่านอาจจะตกใจอุ้ยซื้อไปมันจะไม่ได้ซ่อมบานเหรอนะครับผมบอกว่ารถรุ่นนี้ ปี 02ไหมเมื่อกี้ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่งนะครับ ปีไม่ใช่ปี 02สิปี 2000 มกรา 43 รถ 20 ปีแล้วนะครับ20 ปีแล้วก็ต้องถึง ซีลอุปกรณ์ลูกยางต่างๆถึงอายุเขาก็ต้องเปลี่ยนนะครับรถ 20 ปีที่เขาเปลี่ยนมาให้ครบหมดจริงๆถามว่าบิลนี้ที่อยู่ในมือผมนี่หลายแสนบาทนี่ไม่ได้เปลี่ยนครั้งเดียวนะครับคือเปลี่ยนสะสมแล้วก็เก็บไว้ว่าถึงระยะเปลี่ยนอะไรบ้างเวลาเพื่อนๆซื้อไปก็จะรู้ว่าอะไรที่เปลี่ยนมาแล้วบ้างเปลี่ยนกี่ปีมาแล้วก็จะรู้หมดเลยนะฮะเพราะลูกค้าเก็บข้อมูลไว้หมดนะครับรถคันนี้นะครับ ติดแก๊สมาแล้วนะครับรถปี 43 นะครับ 235 แรงม้านะครับก็ถือว่าสภาพสมบูรณ์น่าใช้นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนที่ผมบอกว่าถ้าท่านใดหารถที่สภาพที่สมบูรณ์รถคันนี้มีดีแน่ๆผมยังไม่ได้เก็บงานนะครับผมจะพาท่านไปดูตำหนิว่าตำหนิมีอะไรบ้างอ่ะน้องออยตามมานะครับข้างนอกผมดูว่าข้างหน้าเนี่ยแทบไม่มีตำหนิเลยมีกันชนหน้ามีรอยนิดนึงนะจะเก็บสีกันชนมานะครับตรงนี้นะฮะครอบตัว กันระยะที่หายไปเซ็นเซอร์กันระยะนะครับอาจจะเก็บสีกันชนหน้านะฮะไฟตัดหมอกข้างล่างนะฮะเดี๋ยวผมถอดล้างให้ใหม่จะดูใสกว่านี้แต่ไฟหน้ายังดูดีอยู่จะเก็บห้องเครื่องใหม่เดี๋ยวพาดูตรงนี้นิดนึงไม่น่าเชื่อนะครับ รถ 20 ปีน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับไม่มีรอยขันน็อตที่ฝากระโปรงเลยนะครับแต่ว่ารถคันนี้ไม่เคยเคลมสีฝากระโปรงหน้าไม่เคยถอดฝากระโปรงหน้ามาทำสีไม่เคยชนไม่เคยคว่ำแน่นอนสำหรับแบบนี้นะครับ จุดที่ต้องทำนะซอกประตูทุกอย่างผมดูแล้วว่าครบหมดเลยนะครับส่วนใหญ่เวลาซื้อมาตัวนี้ครอบตัวนี้ก็จะชอบแตกนะอันนึงถ้าจำไม่ผิด 2,650 บาทนะครับตอนนี้สั่งเกือบทุกคันสิ่งที่มีตำหนิที่ผมจะต้องทำต่อไปก็คือนะครับนี่เลยฮะเบาะครับ มันง่ายๆว่ารถคันนี้ 200,000 กว่ากิโล 20 ปีเบาะไม่เคยทำนะครับก็จะเป็นตามสภาพอย่างนี้นะครับผมก็จะทำการฟอกเบาะแล้วก็หุ้มเบาะใหม่ให้เรียบร้อยให้ดูดีนะครับมีเบาะทั้งคู่หน้าและก็คู่หลังเลยนะครับคู่หลังถามว่าน่าเกลียดไหมก็ยังดูดีนะครับแต่ผมว่าถ้าจะให้สวยงามผมจะหุ้มใหม่เบาะหนังแท้ลายนี้นะทศวิทย์การช่างผมถือว่าคุณภาพไม่ได้แพ้ที่กรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นเองเรื่องคุณภาพผมถือว่า อุบลเองทำได้ดีเลยสำหรับเบาะนะครับด้านหลังเป็นยังไงบ้างด้านหลังติดแก๊สมานะครับ เดี๋ยวผมขอดูด้านล่างก่อนว่าติดแก๊สตรงจุดไหนอ๋อติดตรงนี้เองนะครับพูดได้ว่าเป็นถังแก๊ส แคปซูลนะครับตรงในพื้นที่ยางอะไหล่แสดงว่าคันนี้ยางอะไหล่ไม่มีมาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมหายางอะไหล่ให้นะครับเพราะนั้นคันนี้ไม่มียางอะไหล่มาสิ่งที่ตำหนิที่เห็นก็คือว่านะครับ เบาะนะครับโดยเฉพาะคู่หน้าแล้วก็พื้นด้านหลังนะต้องหุ้มใหม่นะครับหายางอะไหล่ให้นอกนั้นสีรอบคันผมถือว่าสวยแล้วก็ดูดีนะครับมีกันชนหน้าที่ต้องเก็บสีอยู่ชิ้นเดียวเองนะครับนอกนั้นผมถือว่า สวยมีฝากระโปรงนิดนึงนะครับเสียดายจังเลยนะฮะรถ20 ปีไม่เคยทำสีก็จะได้มาทำสีตอนที่อยู่กับผมนี่แหละนะครับนี่รอยสะเก็ดหินจะเห็นได้ว่าเวลาโดนสะเก็ดหินนะครับไม่มี เขาเรียกอะไรสีพื้นเลยนะฮะไม่มีสีที่ทำมาใหม่เลยเป็นสีพื้นที่ออกจากโรงงานมาเลยนะฮะที่ชุบ กันสนิมมานะเพราะฉะนั้นคันนี้ฝากระโปรงเดิมแท้ 100% นะครับกันชนหน้าอาจจะเคยทำสีมาต้องเก็บสีใหม่ หุ้มเบาะใหม่นะครับนอกนั้นทุกอย่างคันนี้ยังสวยงามมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดอยากจะหารถ VX 100นะครับVX CYGNUS 4.0 นะครับคันนี้บอกแล้วว่าคุ้มค่าแน่นอนคันนี้ราคานะครับพิเศษนะครับอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นเก็บงานให้เรียบร้อยพร้อมใช้เครื่องยนต์ทุกอย่างสมบูรณ์ช่วงล่างสมบูรณ์ใบนะครับเปลี่ยนอะไรทุกอย่างอยู่ในนี้ครบหมดเลยประวัติการซ่อมบำรุงนะครับท่านให้มาครบหมดเลยนะและอะไรบางชิ้นท่านก็ให้มานะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะได้รถ SUV รถหรูหราราคาประหยัดนะครับรถที่พร้อมใช้ซื้อไปไม่ต้องเผื่อค่าซ่อมนะครับสนใจคันไหนยกหูมาคุยกันนะครับส่งรถให้ดูถึงบ้านนะครับเอาไปเข้าเช็คศูนย์ให้ช่างดูก่อนนะตรงตามที่เราคุยกันซื้อถ้าไม่ตรงนะครับไม่เป็นไรก็ถือว่า มันไม่ตรงเหมือนที่เราคุยกันผมก็รับรถกลับคืนนะครับสนใจรถยนต์มือสองนะฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณนะที่ติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากเบอร์โทรผู้จัดการศักดานะครับ ผู้จัดการต่อนะครับเพราะว่า สัปดาห์หน้านะครับติดภารกิจเดินทางตลอดเลยนะครับเผื่ออาจจะติดต่อผมไม่สะดวกนะครับมีผู้จัดการสองท่านคอย ให้คำแนะนำนะครับให้คำ ปรึกษาแล้วก็ส่งรถให้ท่านถึงบ้านได้เช่นกันนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ